สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เรามาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินกันเช่นเคยค่ะทุกท่าน ซึ่งแปลงนี้นะคะอยู่ในโครงการศุภาลัยเบลล่าอุบลราชธานีค่ะ บ้านตำแยนะคะ ขามใหญ่อุบลราชธานีค่ะทุกท่าน บ้านสองชั้น สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องทำงาน หนึ่งห้องโถงใหญ่ หนึ่งโรงจอดรถ มีเฟอร์นิเจอร์ มีที่นอน แอร์ ครบทุกห้องเลยนะคะ มีพื้นที่ว่างข้างบ้าน สามารถทำบ้านได้อีกหนึ่งหลัง และสามารถทำสวนหย่อมได้สบายๆค่ะ ทำเลทองอยู่หลังมุมนะคะ หลังแรกเลยค่ะ อยู่ติดถนนหลังแรกเลยนะคะ หลังแปลงริมแปลงมุมค่ะทุกท่าน ติดถนนทั้งด้านหน้าและด้านข้าง เดินทางสะดวก น้ำไม่ท่วม อยู่เองก็ดี ปล่อยเช่าก็คุ้มนะคะ สองล้านแปดแสนบาทค่ะ อยู่ใกล้ห้างสุนี อยู่ใกล้โรงพยาบาลราชเวช อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะ พื้นที่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวานะคะ เป็นบ้านสองชั้น สองล้านแปดแสนบาท แถมแอร์ ห้า ตัว เฟอร์นิเจอร์ห้องนอนแถมฟรี สาม ห้อง ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ สำหรับลูกค้าที่กู้ไม่ผ่านทำสัญญาผ่อนตรงกับเจ้าของบ้านได้ด้วยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดชมพื้นที่นะคะ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายบ้านและที่ดินหลังนี้โดยตรงเลยค่ะ JK โน เพียงแนะนำเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ